มาตามกันต่อค่ะ แผนเสี่ยแบงค์จะรอดหรือจะร่วงนะคะ หลังจากที่ ที่เฮาเอารถเกรดเดอร์ขึ้นได้แล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็ลองเฮ็ดสูตรเสี่ยแบงค์เบิ่ง เอารถเกรดเดอร์ดึงนะพี่น้อง วุ้นก็บ่เคยเห็นคือกัน เอาเกรดเดอร์ดึงแมคโคร เอาเอาเอา มีลุ้น มีลุ้น ขึ้นได้บ่ขึ้นได้บ่ โอ้ย เอาใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เร็วเร็ว อิหยังขาด เกิดอะไรขึ้น โซ่ขาด ไว้มาลุ้นกันต่อพี่น้อง เดี๋ยวมันสิสต็อปคลิปไปก่อนเนาะ แผนเสี่ยแบงค์นะคะ แผนนี้นะคะ เอารถเกรดเดอร์ดึงว่าสันว่า ดึงแบบใดก็คือจังเห็นนี่ล่ะพี่น้องคุณก็บ่เคยเห็น ดึงวิ่นใส่ต้นไม้ว่าสัน มาตามกันต่อพี่น้องวังหนึ่งหันไปหาโสอยู่โสขาด ตอนนี้ตั้งลำใหม่แล้ว เคยเห็นแต่แมคโครดึงแมคโคร รถเกี่ยวดึงแมคโคร มามื้อนี้รถเกรดเดอร์ดึงแมคโคร <laughs> หลังจากที่สิแมคโครไปดึงเกรดเดอร์ โอ้แผนกหากิ่งใหม่ <laughs> เสี่ยแบงค์กำกับการแสดง ตอนมันขึ้นน้อยๆนึงแล้วเด้ แท็กมันขึ้นใหม่ละ คันสลิงบ่ขาดก่อนวุ้นคิดว่าน่าจะขึ้นหลายกว่านี้อยู่ อ้าว แม่นหยังล่ะบัดนี้ เสี่ยแบงค์ เอาตึงแล้วพี่น้อง ไป ไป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  เอาเอา เกเดอร์เป็นอย่าง เกิดอะไรขึ้น เอาใกล้แล้วใกล้แล้วเร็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 ว ไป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  เอาใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ยข่อยกระลุนพี่น้อง ดูเดือดอีหลีค่ะ <laughs> รถเกียรก็พ่อรถเกียรพี่น้อง ข่อยกำลังเคยเห็นที่กันล่ะรถเกรดดึงแมคโคร <laughs> เอาอะไรต่อพี่น้อง รุ่นพี่น้องรุ่น ไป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  เอาเอา เอาเกรดเดอร์กับแมคโครเอาเอา เอาเอา เอาเกรดเดอร์กับแมคโครเป็นไหนยาจื้อ เพิ่งเคยเห็นพี่น้องเอ้ยเพิ่งเคยเห็นเคยพอ ปกติมันเคยเห็นแต่แมคโครเอาเอาเกรดเดอร์ เอาเอาสู่กันเบิ้ง โอ้ย อ้าวขอเวลานอกพี่น้อง อ้าว ทดเวลาแป๊บหนึ่ง ไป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  ขึ้นไม่ได้แค่แน่ กำลังเคยเห็นนี่แหละพี่น้อง ไปไปไปโอ้เกรดเดอร์ฟรีแล้ว เอ้ย อ้าวขอเวลานอก ดูเดือดอีหลี <laughs> ผู้ใดสิไปคิดเนาะพี่น้องข่อยละตื่นเต้น เบิ่งที่ละดินน่ะรถเกรดเดอร์ดึงขึ้นได้จังไหนเอาเจ้าว่า ดูเดือดอีหลี จวดต่อพี่น้อง เอ้ย ไปเลยว่าสันว่า ไปไปไป เอาเอาสู้ สู้ เอาเอา โอ้โหดูเดือดยี่หลีว่ะ อือไม่ดีเลย ขึ้นแล้วสิขึ้นแล้วไปไปไป เอาไกลแล้ว เออโยงสั้นแล้ว โอ้ยเนาะรุ่นเถอะเนาะ ย่างดูเดือดอ่ะ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว โอ้ย ตีขอบสนามเลยพี่น้องกองเชียร์ เร็วเร็วเร็ว เสี่ยแบงค์ ผู้กำกับ ไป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 ขึ้นไม่ได้แล้ว ขึ้นไม่ได้ก็ได้ล่ะ โหยดูเดือดอีเลีย ไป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  โอ้สุดยอด ไปแล้วใกล้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ขนหัวลุกโอ้ยไหลไหลไหล ขึ้นไปอีกก้อนอันตราย <laughs> โอ้ ดูเดือดอีเลีย โอ้ผู้ใดสิไปคิดเนาะพี่น้องว่าเกรดเดอร์สิดึงขึ้นเนาะ โอ้โหดโหด คนขับนี่สุดยอดเลยค่ะ คือต้อง ต้องฟังด้วยนะคะคือฟังคนบอกเนาะ เสี่ยแบงค์สุดยอดต้องยกความดีให้เสี่ยแบงค์เลยแผนแกนี่สุดยอดเอารถเกรดดึงแบ็คโฮ ใครจะไปคิดว่ามันจะขึ้นนะคะดูอะ สาหน่วยหนึ่งไม่ได้พี่น้อง โอ้กำลังเคยเห็นเอารถเกรดดึงแมคโครติดลมนี่แหละ โอ้ สุดยอดเสี่ยแบงค์ ขึ้นแล้วก็ต้องวางแผนการออกไปเด้พี่น้องมันบ่แม่นง่ายๆเด้อันตราย ต้องวางแผนก่อน สรุปขึ้นได้แบบอย่างสุดยอดเลยพี่น้องเกรดเดอร์ดึงแมคโคร สุดยอดยอมรับเสี่ยแบงค์เลย
โอ้ยของผมหนักกว่านี้อีกพายุเขาขึ้นได้ซ้ำนี่แล้วนี่พอแต่ยางได้ปุ๊บฝนนำเลย เห็นว่านั่น
โอเคพี่น้องคลิปนี้ไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็บอกเลยว่าสุดยอดอีหลีเกรดเดอร์ดึงแมคโครติดลมพี่น้องบ่เคยพ้อเคยเห็นคือกันบ่คิดว่ามันสิขึ้นได้เนาะเพราะว่าดินมันดูดแฮง ไปแล้วพี่น้องจังไดก็ไปเบิ่งต่อช่องตีเหล็กสายมันพี่น้องเด้อบ๊ายบายค่ะ